สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมเช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหญ่ายคือเก่าวันนี้นะครับพามาเลาะเบิง อีกหนึ่งแปลงนะครับ มันพวงเพชรอีกหนึ่งแปลงพี่น้อง อ่า เดือน อ่า เดือนกว่าๆแล้วครับ น่าจะเดือนครึ่งประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันชุดนี้นะครับ จะปลูกไล่ๆมือกันเลยนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ แถวนี้พี่น้อง ได้เดือนกว่าแล้วครับ นี่ครับสภาพแปลงแปลงนี้กับแปลงดีดอกพี่น้องนี่ <laughs> ขี่มอไซค์เขาไปรอเบิ่งได้เลยนะครับ <laughs> ความห่างของร่องนะครับผม ปูนผลพี่น้องยาวไปฮอดพุ่นแล้วครับพุ่นแม่นเบิดแปลงนี้นะครับ เอ่อเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้านี้ไปรอเบิ่งอีกแปลงหนึ่งบ่แม่นไปรอครับไปปั่นอีกแปลงหนึ่ง พี่น้องเอ้ยหญ้าหญ้าครับในร่องนี่ แนมบ่เห็นหยังเลยครับ สูงส่ำกันพี่ละเกือบส่ำกับกับต้นมัน <laughs> ก็ปั่นแล้วก็บ่สะอาดตามปานใดครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ เฮาเฮ็ดแล้วนะครับก็เดี๋ยว ได้จังหวะแล้วครับนี่สิใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ก็เลยมาเลาะเบิ่งอีกสักก่อนนะครับ ดินก็พอดี มังๆแล้วล่ะ ดินพอดีหมาดๆนะครับ พอดีสาดกบได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยไว้รอบนี้นะครับ อีกประมาณอีก หนึ่งเดือนจังสิมาใส่อีกรอบหนึ่งนะครับคือถือว่าจบสิ้นนะครับ อ่ะพาพี่น้องมารอเบิ่งอีกนะครับ ก็นี่พี่น้อง สภาพก็จังซี่แหละครับ ตรงที่มันน้อยๆนั่นก็คือมันมาซ่อมนะครับ ที่มัน ใหญ่บ่ทันหมู่ นะครับ เพราะว่าหมู่นี้มันใหญ่เติบแล้วนะครับเราจังมาซ่อม เฮ็ดบ่ทันพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เฮ็ดบ่ทันคือเก่าล่ะครับ <laughs> ก็เอาส่ำมันเกิดนี่ล่ะครับซะก่อน ก็ถือว่าต้นอุดมสมบูรณ์ดีนะครับหมู่ที่เกิดได้เนาะพี่น้อง บางต้นก็เป็นโรคครับนะคือจั่งซั้น ก็เป็นปัญหาใหญ่แหละครับของปีนี้นะพี่น้องปัญหาใหญ่เลยที่เป็น เอ่อ เป็นโรคนะครับ ถึงตอนนี้ยังบ่เป็นนะครับนี่พี่น้องแต่ว่า อีกแปลงแปลอีกแปลงหนึ่งของพ่อกอหญ้านะครับพอได้ สองเดือนกว่าๆที่ว่า มันอีเหลืองแปลงงามๆนะครับที่พ่อกอหญ้าเคยพาพี่น้องไปเบิ่ง คลิปก่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นโรคใบด่างนะครับ ลงโอ้ยเต็มแปลงเลยครับที่นี่ เบิดปัญญาพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใดแต่ก็เดี๋ยวสิเอา ยานั่นไปฉีดเบิ่งนะครับ ยาฆ่าแมลงยา เอ่อ พวกน้ำส้มควันไม้นะครับ เดี๋ยวไปทดลองเบิ่งนะครับผม เพื่อป้องกันแมลงนะครับ บ่ให้มันไปแปลงอื่นล่ะพี่น้องคันสิเว้าก็ได้ ถ้าสิให้เอาถิ้มเบิดแปลงก็คือสิขาดทุนหลายโพด <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องเก็บไว้นะครับ บ่แม่นว่าเก็บโรคไว้เดะครับ ก็คือเราต้องเอาไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันใหญ่แล้ว ถ้าสิไปโละถิ้มคือจั่งคำแนะนำเพิ่นนี่ เราก็บ่สามารถเฮ็ดได้นะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนที่เราลงไปน่ะก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ต่อไร่นะครับ เราก็หาแนวทางวิธีป้องกันบ่ให้มันแพร่ระบาดไปหม้องอื่นเอานะครับ ปีหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องแวะมาเบิ่งมันอีกแปลงหนึ่งนะครับ เบิ่งสภาพแปลงนะครับ ที่เราเตรียมดินไว้นะครับ ก็ก่อนจะใส่ปุ๋ยนะครับ พี่น้องเราก็เฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จั่งมาใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เพราะมันบ่มีหญ้าพอเราสาดขึ้นนะครับ มันก็จะสะอาดหูสะอาดตานะครับ พอนี้เดี๋ยวมันมันก็คุมไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วพอมันมีลูกหญ้าขึ้นมาอีกเราจั่งมาจัดการใหม่ก็ก็คือสิบ่หลายนะครับบัดนี้ ส่วนแปลงมื้อเช้าที่พ่อกอหญ้าไปนะครับ โอ้โห อันนั้นรกจัดครับ <laughs> คือจั่งคนบ่ได้ไปดูแลจักเทื่อนี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ คลิปนี้เว้าเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับพ่อกอหญ้าอีกเช่นเคยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ